ทนายความ เรียกค่าออกสื่อเรียกค่าแถลงข่าว มันเป็นเรื่องผิดข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมรรยาททนายความหรือไม่มีคำตอบ ถ้า ทนายความเรียกค่าออกสื่อเรียกค่าแถลงข่าว ลูกความเต็มใจให้ ยินดีจะให้ แถลงแล้วไม่เสียหายพึงพอใจโอเคนะคะ มันก็ไม่เข้าข้อ ผิดมรรยาททนายความข้อบังคับมรรยาททนายความ ถ้าข้อจริงเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถามว่าเอ๊ะไปเรียกเป็นแสนสามแสนเงี้ย ถามว่าเหมาะสมไหมก็ไม่เหมาะสม ไม่สมควร แต่การไม่สมควร จะเป็นผิดข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมรรยาททนายความหรือไม่นั้นน่ะมันต้องขึ้นกับข้อเท็จจริง ว่ามันมีผู้เสียหายไหม เช่น ทนายความบอกไม่มีค่าแถลงข่าวนะแถลงข่าวแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จะดีขึ้นอะไรเงี้ย หรือพาไปออกสื่อรายการ ดังๆทีวีแล้วมันจะทำให้คดีชนะแน่อะไรประมาณเนี้ยการันตี มันจะเกิดความได้เปรียบนะ แล้วพอจ่ายตังไปแล้วเอ้ยมันไม่ใช่เสียหายหนักเลย หนักกว่าเก่าก็ไปอีกแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีรู้สึกเสียหาย คนคนนี้แหละครับ ลูกความที่เสียหายคนนี้แหละครับ ต้องไปร้องต่อ ประธาน มรรยาททนายความที่สภา อย่างนี้แหละครับ มันถึงจะมาเข้าข่ายเรื่องของ ผิดข้อบังคับสภาทนายความ นี่เอาละอยากจะร้องเรียนละเสียหายละไม่พอใจและที่จ่ายไปเป็นแสนๆเนี่ย มาดูข้อบังคับสภาทนายความ มันมีตั้งยี่สิบเอ็ดข้อ ผมตรวจดูแล้วนะไอ้ข้อที่จะเข้าได้มาคือข้อสิบแปด นะคือข้อว่าประกอบอาชีพดำเนินธุรกิจหรือประพฤติตนอันเป็นการฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดี หรือเป็นการเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของท่านในความมันจะเข้าข้อนี้นะครับ ข้อสิบแปดที่เรียกเป็นปัญหาข้อครอบจักรวาล นะถ้าเสียหายเมื่อไหร่ก็ร้องเรียนข้อสิบแปดก็แล้วกันรู้ยังไม่แน่นะกรรมการอาจจะบอกผิดก็ได้นะถ้ามันมีข้อเท็จจริงว่ามีผู้เสียหายจากการเรียกค่าออกสื่อเรียกค่าแถลงข่าวเข้าใจยัง บ๊ายบาย